การอ่านแปลความ ตีความ และขยายความ ตอนที่ หนึ่ง การอ่านแปลความและตีความ
สวัสดีครับ พบกับครูแทนณัฐพงษ์ อาจกิจ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการอ่านแปลความตีความและขยายความ โดยในคลิปวิดีโอนี้เราจะเรียนเรื่องการอ่านแปลความและตีความกันก่อน ส่วนเรื่องการขยายความนั้นเราจะเรียนกันในคลิปหน้าหรือคาบหน้านั่นเอง เนื้อหาของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ การอ่านแปลความตีความและขยายความ เป็นการอ่านที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด โดยการอ่านแปลความเป็นทักษะพื้นฐานของการอ่านตีความและการอ่านเพื่อขยายความ ถ้าสามารถแปลความของเรื่องที่อ่านได้แล้ว ก็ย่อมช่วยส่งเสริมให้สามารถตีความเรื่องที่อ่าน และสามารถขยายความได้ในที่สุด การศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีการอ่านแต่ละประเภท ย่อมช่วยให้สามารถอ่านสารต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากที่กล่าวมานะครับ ก็คือว่าหากนักเรียนเนี่ยสามารถแปลความในบทความต่างๆได้ ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถตีความและเข้าใจเรื่องที่ตัวเองอ่านได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็จะสามารถทำให้ขยายความเรื่องที่อ่านได้ในที่สุดนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันดีกว่านะครับ นั่นคือเรื่องการอ่านแปลความ การอ่านแปลความนะครับ ต้องเป็นการแปลตามอักษรหรือคำโดยถือความหมายเป็นสำคัญ รักษาเนื้อหาและความสำคัญของเรื่องเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วน การแปลความจะไม่คำนึงถึงรูปแบบเดิมของข้อความเลยนะครับ ถ้อยคำสามัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องแปลความ เพราะเป็นเรื่องง่ายที่ทุกคนสามารถทำความเข้าใจเรื่องได้ทันทีที่อ่าน จึงรู้ความหมายได้แจ่มแจ้งตรงกันถ้อยคำสามัญเนี่ยก็คือถ้อยคำหรือคำทั่วไปปกติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ซึ่งทุกคนต่างก็รู้ความหมายของคำที่ได้รับมาหรือว่าได้พูดออกไปนั่นเองอยู่แล้วนะครับ จึงไม่ต้องแปลความใดๆ มาสู่หัวข้อแรกกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของการอ่านแปลความ นั่นก็คือการแปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดานะครับ เป็นการแปลความหมายจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับ ถ้าผู้อ่านไม่รู้ความหมายของศัพท์เฉพาะในข้อความตอนใด ก็อาจไม่รู้ความหมายและไม่สามารถตีความข้อความตอนนั้นได้นะครับ จากคำศัพท์ที่นักเรียนได้เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็สามารถแบ่งประเภทแยกแยะหมวดหมู่คำศัพท์เฉพาะเนี่ยออกได้เป็นถึงสี่หมวดหมู่ด้วยกันเลย ซึ่งหมวดหมู่แรกนะครับที่นักเรียนเห็นนั่นก็คือคำราชาศัพท์นั่นเองนะครับ มีคำว่าทรงพระดำเนิน พระราชหัตถเลขา พระพักตร์นะครับ ซึ่งความหมายเนี่ยเมื่อ เมื่อต้องแปลความหมายนะครับ ก็จะแปลได้ดังนี้นะครับ ทรงพระดำเนินก็หมายถึงเดิน พระพระราชหัตถเลขาก็หมายถึงจดหมาย พระพักตร์ก็หมายถึงใบหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งคำราชศัพท์ก็คือคำศัพท์ที่ใช้สำหรับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ซึ่งหากบุคคลทั่วไปนะครับ ไม่รู้ความหมายของคำศัพท์เหล่านี้ก็จะไม่สามารถแปลความหมายในข้อความ อย่างเช่นใน ข่าวในพระราชสำนักนะครับ ก็จะไม่เข้าใจได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปหมวดที่สองที่สามารถแบ่งได้บุปผานะครับ ที่หมายถึงดอกไม้ ก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะในการ แต่งบทประพันธ์นั่นเองนะครับ ต่อไปโจทก์ก็หมายถึงผู้ฟ้องนะครับ ก็อยู่ในคำศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนั่นเอง ส่วนตุ๋นนะครับ ถ้าโดยทั่วไปแล้วอาจจะหมายถึงวิธีปรุงอาหารอย่างหนึ่งนะครับ แต่หากเป็นความหมายโดยในนะครับ ก็อาจจะหมายถึงว่าหลอกลวงก็ได้ เช่นคำว่าต้มตุ๋นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับ ผู้อ่านเนี่ยก็ควรจะต้องรู้คำศัพท์เฉพาะเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถเข้าใจความหมายของข้อความทั้งข้อความได้ หรือบทประพันธ์ทั้งบทประพันธ์ได้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับคือตัวอย่างของศัพท์เฉพาะที่ครูแทนได้ยกตัวอย่างมาให้นะครับ มีตัวอย่างเช่นคำราชาศัพท์นะครับ ศัพท์ทางการแพทย์ ศัพท์ในวงการบันเทิง ศัพท์ทางวิชาการ ศัพท์ทางกฎหมาย และภาษาถิ่นนะครับ ซึ่งถ้ามีคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดหมู่เหล่านี้ แล้วผู้อ่านเนี่ยไม่รู้ความหมายก็อาจจะเป็นเรื่องยากต่อการเข้าใจความหมายของข้อความหรือบทประพันธ์ที่กำลังอ่านอยู่นะครับ ดังนั้นก็ควรจะศึกษาและแปลความหมายออกมา เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นคำที่ครูได้ยกตัวอย่างมาคำว่าเกาเหลานะครับ หากแปลตรงตัวก็อาจจะหมายถึงอาหารชนิดหนึ่งตามรูปภาพที่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในหัวข้อข่าว เช่นหัวข้อข่าวนี้นะครับ นักแสดงพอปัดเกาเหลา นักแสดงดอ ปมดราม่าเทียบแฟชั่น คำว่าเกาเหลานี้นะครับ ก็จะอยู่ในศัพท์เฉพาะในวงการบันเทิง ซึ่งจะมีความหมายที่ต่างออกไปจากคำเดิมที่นักเรียนรู้จักกันที่เป็นอาหารชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วคำนี้หมายถึงอะไรล่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ในสำนักงานราชบัณฑิตยสถานนะครับ ได้ให้จำกัดความของคำว่าเกาเหลา มาจากคำว่าไม่กินเส้นนั่นเองนะครับ โดยคำว่าไม่กินเส้น คำว่าเส้นในสำนวนจับเส้น ถูกเส้น ไม่กินเส้น หมายถึงเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทในร่างกายนะครับ จับเส้นนอกจากจะหมายถึงบีบนวดเพื่อให้รู้สึกคลายความปวดเมื่อยแล้ว ยังหมายถึงหาทางเพื่อทำให้ผู้อื่นพอใจ มักใช้หมายถึงการเอาใจผู้ที่จะให้ผลประโยชน์แก่ตนนะครับ เช่น เขาจับเส้นหัวหน้าถูกว่าชอบเล่นกอล์ฟ เลยชวนไปเล่นทุกวันหยุด ถูกเส้นนะครับ หมายความว่ามีความรู้สึกตรงกันเข้ากันได้ ชอบพอกันดี เช่น ผู้หญิงสองคนนี้ถูกเส้นกันจริงๆ ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด ไม่กินเส้น หมายถึงไม่ถูกกัน เช่น เด็กสองคนนี้ไม่กินเส้นกัน เข้าใกล้กันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะครับ และคำว่าเส้นนี้อาจทำให้นึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ คนจึงแผลงสำนวนไม่กินเส้นเป็นเกาเหลานั่นเองนะครับ คือก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีเส้น ดังนั้นคำว่าเกาเหลาก็หมายถึงไม่กินเส้น ซึ่งหมายถึงไม่ถูกกันนั่นเอง
ดังนั้นนะครับ
เมื่อเป็นพาดหัวข่าวว่าปัดเกาเหลา เราต้องแปลความคำว่าปัดด้วยนะครับ ปัดก็หมายถึงว่าปฏิเสธ เกาเหลาก็หมายถึงไม่ถูกกัน เมื่อใช้เป็นศัพท์เฉพาะนะครับ ก็จึงหมายความว่าปฏิเสธว่าไม่ถูกกันนะครับ
จากหัวข้อข่าว
ที่ว่านักแสดงพอปัดเกาเหลานักแสดงดอนะครับ ก็แปลความได้ว่านักแสดงพอปฏิเสธว่าไม่ถูกกันกับนักแสดงดอ ก็หมายถึงว่าเรื่องที่ไม่ถูกกันระหว่างสองคนนี้เป็นเรื่องไม่จริงนั่นเอง
ต่อไปครับหัวข้อ
ที่สองนะครับ นั่นคือการแปลสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับ เป็นการแปลสำนวนสุภาษิตคำพังเพยหรือคำร้อยกองคำภาษาบาลีสันสกฤตที่ไทยนำมาใช้ให้เป็นภาษาสามัญหรือในทางกลับกันนั่นเองนะครับ จากที่ครูได้ยกตัวอย่างบนหน้าจอไปก็มีทั้งคำภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ แล้วก็คำร้อยกองและสำนวนสุภาษิตนั่นเอง ซึ่งก็สามารถแปลความถอดความได้ดังที่โชว์บนหน้าจอได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ที่ครูนำมาเสนอนะครับ เช่นคำว่าจับปูใส่กระด้ง ก็หมายถึงยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ ดินพอกหางหมูนะครับ ก็หมายถึงนิสัยที่ชอบปล่อยให้การงานคั่งค้างสะสม ผัดวันประกันพรุ่ง เกียจคร้านไม่ยอมทำให้สิ่งนั้นเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับ จนในที่สุดการงานต่างๆก็สะสมพอกพูนจนยากที่จะสะสางให้เสร็จโดยง่ายดายนั่นเอง
ซึ่งสำนวนสุภาษิต
คำพังเพยเหล่านี้นะครับ ก็ต้องใช้การแปลความเช่นเดียวกันเพื่อให้ทราบความหมายที่แท้จริงของสำนวนสุภาษิตเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อไปหัวข้อที่สามครับ เรื่องการแปลความหมายต่างๆ จากที่เห็นบนหน้าจอนะครับ
ก็มีทั้ง
เครื่องหมายเพศชาย เครื่องหมายเพศหญิง เครื่องหมายมากกว่านะครับ รวมไปถึงอักษรเบรลนะครับ ซึ่งใช้สำหรับผู้พิการทางสายตาที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นการหมายถึงตัวกอไก่นั่นเอง แล้วก็มีเครื่องหมายที่แปลว่าสะพาน และเครื่องหมายที่แปลว่าโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ KhunThann ยกตัวอย่างมานะครับ เครื่องหมายนี้เด็กๆทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับ บนท้องถนนบนทางจราจรนะครับ นั่นก็มีความหมายว่าห้ามกลับรถนั่นเอง เรามาทบทวนกันดีกว่านะครับ ว่าการแปลความมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ข้อ สาม หัวข้อนั่นก็คือ หนึ่ง นะครับ แปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดา สอง แปลสำนวนสุภาษิตคำพังเพย และ สาม คือแปลเครื่องหมายต่างๆนะครับ
ซึ่งหากนักเรียนนะครับ
อ่านข้อความหรือบทประพันธ์นะครับ แล้วพบ สาม ข้อนี้ก็ควรที่จะทำการแปลความก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจความหมายของทั้งข้อความและบทประพันธ์ที่กำลังจะอ่านได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการอ่านตีความกันนะครับ การอ่านตีความนะครับ เป็นการอ่านที่ผู้อ่านจะต้องใช้สติปัญญาตีความหมายของคำและข้อความทั้งหมดนะครับ พิจารณาถึงความหมายโดยนัย ซึ่งเป็นความหมายของคำหรือข้อความในแง่มุมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความหมายหลัก หรือความหมายที่รู้กันโดยทั่วไป เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าความหมายแฝงที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อนะครับ ผู้อ่านจะสามารถตีความหมายของคำและสำนวนได้ถูกต้องหรือไม่นั้น จำเป็นต้องอาศัยเนื้อความแวดล้อมของข้อความนั้นๆ บางครั้งต้องอาศัยความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันหรือเครื่องช่วยตัดสินนั่นเองนะครับ บางครั้งต้องอาศัยความรู้หรือประสบการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นเครื่องช่วยตัดสินนะครับ
หลักเกณฑ์ในการอ่าน
ตีความมีดังนี้นะครับ อ่านเรื่องที่จะตีความนั้นให้ละเอียดแล้วพยายามจับประเด็นสำคัญให้ได้ ขณะที่อ่านต้องพยายามคิดหาเหตุผลและใคร่ครวญอย่างรอบคอบ นำมาประมวลเข้ากับความคิดของตนเองว่าข้อความหรือเรื่องนั้นมีความหมายถึงสิ่งใดนะครับ พยายามทำความเข้าใจถ้อยคำที่เห็นว่ามีความสำคัญ ต้องไม่ลืมตรวจดูบริบทด้วยว่าบริบทหรือสิ่งแวดล้อมนั้นได้กำหนดความหมายของคำนั้นอย่างไร ต้องระลึกไว้เสมอว่าการตีความไม่ใช่การถอดคำประพันธ์ เพราะการตีความเป็นการจับใจความสำคัญและคงไว้ซึ่งคำของข้อความเดิม การเขียนเรียบเรียงถ้อยคำที่ได้จากการตีความนั้นจะต้องให้มีความหมายชัดเจน และการตีความเกี่ยวกับเนื้อหาหรือน้ำเสียง เป็นการตีความตามความรู้ความคิดและประสบการณ์ของผู้ตีความเอง ดังนั้นผู้อื่นจึงอาจไม่เห็นพ้องตามก็ได้นั่นเองนะครับ จากที่กล่าวมานะครับ หลักเกณฑ์ในการอ่านตีความสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อใหญ่ดังนี้
หนึ่ง อ่านเรื่องที่จะ
ตีความโดยละเอียดเพื่อให้เข้าใจความหมายและประเด็นสำคัญ สอง พิจารณาว่าคำที่ปรากฏในเรื่องมีความหมายอีกระดับซ่อนอยู่หรือไม่ เช่นความหมายโดยนัยและสัญลักษณ์ ที่ครูแทนได้พูดไปนะครับ นั่นก็คือการแปลความนั่นเอง ถ้าเกิดแปลความสัญลักษณ์ หรือคำเฉพาะศัพท์เฉพาะได้นะครับ ก็จะสามารถส่งผลต่อการตีความได้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ นั่นก็คือพิจารณาว่าคำที่ปรากฏในเรื่องมีน้ำเสียงที่เจือความรู้สึกใดใดซ่อนอยู่หรือไม่นะครับ น้ำเสียงที่กล่าวถึงนะครับ ก็จะส่งผลต่ออารมณ์ในการอ่านนะครับ ทำให้รู้ว่าข้อความที่เขียนหรือบทประพันธ์ที่แต่งขึ้นเนี่ยมีจุดประสงค์ใดที่ซ่อนอยู่นะครับ เรามาดูถึงน้ำเสียงกันดีกว่านะครับ
ลักษณะวิธีการ
แสดงน้ำเสียงของผู้เขียนนะครับ อาจแสดงได้หลาย ๆ วิธีขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องในแต่ละตอนนะครับ นักวิชาการนะครับจำแนกลักษณะวิธีการแสดงน้ำเสียงออกเป็นวิธีต่าง ๆ ดังต่อไปนี้นะครับ
น้ำเสียงประชดนะ
ครับ มักพบเห็นทั่วไปในงานเขียนประเภทนวนิยายและเรื่องสั้นนะครับ โดยมักปรากฏในบทสนทนาของตัวละคร น้ำเสียงถากถางนะครับ มีลักษณะคล้ายกับน้ำเสียงประชดแต่ค่อนข้างจริงจังกว่านะครับ พบทั่วไปในงานเขียนประเภทประเภทบันเทิงคดี บทวิจารณ์ต่างๆนะครับ น้ำเสียงรื่นเริงจะแสดงความมีอารมณ์ดีนะครับ น้ำเสียงเคร่งเครียดนะครับ เกิดจากความเอาจริงเอาจังของนักเขียนที่มีต่องานเขียนของตนเองนะครับ จนทำให้ผู้อ่านเนี่ยมีความรู้สึกเครียดไปด้วย น้ำเสียงเป็นอิสระไม่แยแสผู้ใดนะครับ ก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ เช่นงานเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีน้ำเสียงแข็งกร้าวตรงไปตรงมาไม่ถนอมน้ำใจใคร น้ำเสียงที่ให้ข้อคิดเตือนสติ น้ำเสียงที่ยั่วแหย่เล่นสนุก น้ำเสียงยั่วแหย่เล่นสนุกมีอารมณ์ขัน น้ำเสียงเย้ยหยันรู้ทันและคาดคั้น และน้ำเสียงกระแนะกระแหนแต่ชวนคิดนะครับ ซึ่งนอกจากที่กล่าวมาแล้วนะครับ อาจมีน้ำเสียงหรือท่าทีอื่นๆที่ผู้เขียนอาจแสดงไว้ในงานเขียน ผู้อ่านจะต้องสังเกตว่าข้อความตอนใดที่ผู้เขียนแสดงน้ำเสียงแบบใดเพื่ออะไรนะครับ ซึ่งการตีความน้ำเสียงของแต่ละคนแต่ละผู้อ่านเนี่ยก็อาจไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ผู้อ่านนะครับต้องอ่านเรื่องอย่างละเอียดเพื่อจะได้รู้นะครับว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในข้อความหรือบทประพันธ์นั้นๆนะครับ แท้จริงแล้วต้องการสื่ออะไรกันแน่ มาดูตัวอย่างที่ครูแทนจะลองทำให้นักเรียนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ห้ามไฟไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา มาจากโคลงโลกนิตินั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ นั่นก็คือการแปลความนั่นเอง ห้ามไฟไว้อย่าให้มีควัน แปลความได้ว่าห้ามไฟไม่ให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส อย่างแรกที่นักเรียนควรทำนั่นก็คือ แปลคำศัพท์นะครับ สุริยะก็หมายถึงดวงอาทิตย์ แสงจันทร์ก็จะหมายถึงดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ก็จะหมายถึงว่าห้ามดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่ให้ส่องแสง ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ก็แปลความได้ว่าห้ามอายุไม่ให้เพิ่มขึ้น ให้อายุย้อนกลับคืน ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา แปลความได้ว่าหากห้ามสิ่งเหล่านี้ได้จึงจะสามารถห้ามการนินทาได้ นักเรียนบางคนอาจจะแปลความเหมือนกับครูแทนหรือต่างจากครูแทนก็ไม่เป็นไรนะครับ จากการแปลความที่กล่าวไปนะครับ ก็ทำให้สามารถตีความได้ว่า มนุษย์ไม่สามารถหลีกหนีจากการนินทาไปได้ ทั้งการนินทาผู้อื่นและถูกผู้อื่นนินทา จึงควรยอมรับการนินทาอย่างรู้เท่าทันนะครับ จากที่เรากล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าการอ่านแปลความส่งผลต่อการอ่านตีความ และส่งผลไปถึงการอ่านขยายความนะครับ ดังนั้นเราจะเพิ่มของการขยายความไปด้วย แต่เราจะมาเรียนรู้กันในคาบหน้านะครับ ครูแทนนะครับก็สามารถขยายความบทประพันธ์นี้ได้ดังนี้นะครับ การห้ามไฟไม่ให้มีควัน การห้ามดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่ให้ส่องแสง และการห้ามอายุไม่ให้เพิ่มขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ การนินทาหรือถูกนินทาก็เช่นกัน ถือเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องมีการนินทาเกิดขึ้น ดังนั้นหาก ทั้งสามสิ่งที่กล่าวมานั้นไม่สามารถห้ามได้ การนินทาก็ไม่สามารถห้ามได้เช่นกัน มนุษย์ทั้งหลายจึงควรยอมรับการนินทาอย่างรู้เท่าทัน ไม่ตกอยู่ในอำนาจของการนินทาและถูกนินทานะครับ จากการวิเคราะห์ของครูแทนนะครับ ก็คิดว่าบทประพันธ์นี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำเสียงที่ให้ข้อคิดหรือเตือนสตินั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบ เรื่องการอ่านแปลความและตีความแล้ว ยังไงครูแทนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และขยายความรู้ให้กับนักเรียนในเรื่องการอ่านแปลความและตีความมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการอ่านขยายความเราจะเจอกันในคาบต่อไปนั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ